ตามมาเลยกุ้มครับวันนี้ครับก็มาอยู่ที่คอกแพะอีกเช่นเคยนะครับ ก็ เป็นหลังคากระเบื้องแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆพอเวลายามกลางวันนี้ มันก็ค่อนข้างจะร้อนหน่อยวันนี้เราก็จะมาติดสปริงเกอร์กันแบบนี้เลยครับเดี๋ยวมาทำไปด้วยกันเลยครับเพื่อนๆ
กลางวันขนาดเปิดพัดลมนะครับพัดลมเนี่ยเปิดทั้งวันแล้วก็ยังร้อนอยู่ดีเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับอัลฮัมดุลิลละห์ทุกอย่างแก้ไขได้ครับ
อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับก็สงสารแพะมากเลยเดี๋ยวเรามาทำสปริงเกอร์ให้แพะกันเลยดีกว่า ก็ใช้ปั๊มของเรานะครับในการสูบน้ำเข้ามา แล้วเราก็มาที่กล่องควบคุมนะครับกดเปิดนะครับแล้วก็หมุนใช้นี่ปั๊มเราก็ทำงานแล้วครับผ่านโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ใช้แค่แผงเดียวเองแต่เป็นแผงสามสิบหกโวลต์นะครับ สามร้อยวัตต์ เราเร่งได้มีตัวเร่งนะครับ อันนี้เราก็จะเปิดนะครับแล้วเราก็จะต่อ ไปสปริงเกอร์รดน้ำหนึ่งตัวแล้วก็จะลากไปที่คอกแพะนะครับอันนี้ก็ต่อแบบชั่วคราวก่อนเลยครับ ไปที่คอกแพะของเรากันเลย นี่ครับเราก็จะมาเชื่อมกับตรงจุดนี้นะครับ เพื่อส่งท่อน้ำนะครับขึ้นไปบนหลังคา นี่ครับเชื่อมรั่วไม่เป็นไรครับ ก็จะขึ้นไปข้างบนน้ำตกลงมาแบบนี้เลยครับไปดูข้างบนด้วยกันเลยครับ ไม่ได้ถ่ายวิธีติดตั้งไว้อากาศร้อนมากครับถือศีลอดด้วย นะครับก็ แจ๋วเลยครับ คอกแพะก็จะเย็นสบายกว่าเดิมหน่อยครับ
เท่านั้นแหละหลับกันสบายนะครับเด็กน้อยเด็กใหญ่หลับกันสนิทเลยครับเดี๋ยวต่อไปทำร่องน้ำเข้าบ่อนะครับก็จะวงเวียนแบบนี้เลยพลังงานที่ใช้ในปั๊มก็เป็นโซลาร์เซลล์ครับยิ่งแดดร้อนยิ่งแรงครับแต่ถ้าแดดไม่มีปั๊มน้ำก็ไม่ต้องทำงานก็ถือว่าโอเคเลยครับส่วนน้ำนะครับถ้าเราทำไหลลงบ่อปุ๊บน้ำก็จะหมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ยแหละครับไม่มีวันหมดอัลฮัมดุลิลละครับเพื่อนๆคนไหนสนใจหัวสปริงเกอร์นะครับก็กดซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ